คลิกเลย ความมั่นคงด้านพลังงานเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาประเทศนะคะ ซึ่งมีแนวโน้มการใช้ไฟฟ้าเพิ่มสูงอยู่ที่ 2,500 เมกะวัตต์ มีแหล่งพลังงานหลักเพียง 2 แห่งคือ จังหวัดสงขลาและจังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าไม่มีการสร้างแหล่งไฟฟ้าใหม่ อาจเกิดวิกฤตไฟฟ้าขาดแคลนได้ในอนาคต เพราะต้องใช้เวลาสร้าง 5-8 ปี การสร้างแหล่งผลิตไฟฟ้าให้เสร็จทันเวลาจึงเป็นสิ่งจำเป็น โดยเลือกใช้เชื้อเพลิงที่มีปริมาณมาก ราคาไม่แพง
This castle was built in ancient times. ปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยโบราณ That castle is beautiful. นั่นเป็นปราสาทที่มีความสวยงาม They destroyed the castle tower during the war. พวกเขา
ไม่รู้แล้ว เห็นภาพแล้วมันจำได้ ไม่มีใครสอน
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ในสุขสำราญ